นิยายเรื่องฝังลึกตรึงใจ ประพันธ์โดยมงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดยพิรุมรตี หากชื่นชอบนิยายเสียงช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่นะคะ แต่ท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของอีบุ๊คหรือหนังสือเสียงฉบับเต็มไม่มีการตัดต่อ สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมมมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บทที่ สิบเก้า รวีวรรณเป็นคนโชคดี เลือกเลยครับ ถ้ารวีไม่เลือก ผมเอาทุกวงนะ เมื่อคนขี้งกที่ไม่รู้ว่าแฟนรวยแค่ไหน ไม่ยอมเลือกสักที คนเป็นแฟนที่ดีก็ต้องบังคับขู่เข็ญเล็กน้อย ไม่เอาค่ะ เปลือง วงเดียวก็พอ แม้เธอจะดีใจอยู่ลึกๆ แต่ก็อดหมั่นไส้คนรวยไม่ได้ ซื้อไปไหนตั้งหลายวง เมื่อเธอมองดูแล้ว ก็เลือกแหวนที่เพชรไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แบบใส่ได้ everyday look สามารถใส่ได้ทุกวัน เข้ากับชุดลำลองต่างๆได้ง่ายหน่อย เพราะว่าเธอไม่คิดซื้อมาเก็บไว้หรอก ต้องใส่อวดเท่านั้น เอาวงนี้ละค่ะ ชายหนุ่มเห็นเมียคนสวยเลือกแหวน แล้วก็ส่งบัตรเครดิตให้กับพนักงานรูดทันที แล้วก็เดินออกไปจากห้าง แต่ขณะที่กำลังจะขึ้นรถ เสียงโทรศัพท์ของพันแสงก็ดังขึ้น ฮัลโหล ว่าไง คุณพันแสงครับ รถคุณพันแสงโดนตัดสายเบรก ตอนนี้รถชนต้นไม้อยู่ครับ ผมหักหลบทัน ไม่ชนรถคนอื่น คนขับรถที่บ้านนั้นได้โทรเข้ามา ทำเอาชายหนุ่มตัวชาวาบ หากไม่พอระวีวันบอกว่าจะใช้รถของตัวเองบ้าง ไม่แน่ว่าเขาและเธออาจจะไม่รอดชีวิตก็ได้ อีกอย่างเขาเป็นคนขับรถเร็วด้วย ไม่เป็นไรใช่ไหม ผมไม่เป็นไรมากครับ ตอนนี้กำลังอยู่โรงพยาบาล คนขับรถเมื่อมาถึงโรงพยาบาลก็รีบโทรแจ้งทันที เขาไม่กล้าขับรถเจ้านายเร็ว เมื่อรู้ว่าเบรกไม่ทำงาน จึงหักหลบเพื่อไม่ชนรถคันอื่น จนอาจจะทำให้มีคนเสียชีวิตเอาได้ เดี๋ยวให้คนไปจ่ายค่ายาให้ นายรักษาตัวให้ดี เมื่อวางสายแล้ว เขาก็หันไปกอดคนด้านข้างทันที พี่แสงเป็นอะไรคะ ราวีวันโดนเขากอดเอาไว้แน่นจนหายใจไม่ออกก็รู้สึกตกใจ ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรกันแน่เธอฟังไม่ถนัด ขอบคุณนะครับที่ชวนให้พี่เอารถราวีออกมา ไม่อย่างนั้นไม่รู้เลยว่า เราสองคนจะรอดชีวิตไหม เขามือสั่นเล็กๆคิดภาพตอนที่พาเธอไปเกิดอุบัติเหตุแล้วน้ำตาก็เอ่อคลอ เขาใช้ชีวิตอย่างประมาทเกินไป ไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ เธอปลอบเขาให้เขาใจเย็นก่อนเป็นนานกว่าเขาจะยอมรับมือออกจากเธอ เดี๋ยวพี่ให้คนมารับรถระวีต้องเอาไปเช็คก่อนนะเผื่ออันตราย เขาจะไม่ประมาทอีกต่อไป ชีวิตของคนรักสำคัญที่สุด เขาส่งข้อความเข้าไปในกลุ่มของเพื่อนห้องแชทหนุ่มโสดเพลย์บอย ฉันโดนปองร้าย ยินอยู่ไหนมารับหน่อย ยินเปิดอ่านข้อความ พร้อมกับพิมพ์ตอบกลับไป ส่ง location มา ทุกคนอ่านข้อความแล้วก็อดเป็นห่วงพันแสงไม่ได้เช่นเดียวกัน เลยตกลงว่าจะไปหาเพื่อนที่บ้านแทนไม่นัดมาข้างนอก ราวิวันเห็นเขาเงียบมาตลอดทางเธอก็อดจะหวั่นใจไม่ได้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่รู้เพียงว่ารถของเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาก็เอารถของตัวเธอเองนั้นเข้าอู่ของเพื่อนไป คุณธนินให้คนมารับรถของเธอโดยขึ้นรถสไลด์ออนไม่กล้าให้คนขับขับออกไป กลัวมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของใครสักคนเข้า แจ้งความไหม แจ้งสิให้ทนายไปจัดการแล้ว พันแสงไม่เอามันไว้แน่ไม่ว่าใครก็ตามที่กล้ามากระตุกหนวดของพันแสงถึงที่เขาก็เล่นไม่เลี้ยงตอนนี้มั่นใจแล้วว่าคอนโดหรูการรักษาความปลอดภัยหละหลวมเพราะว่าตอนที่ขับรถกลับมาระบบเบรกยังทำงานดีอยู่แต่ว่าเมื่อถึงคอนโดและจอดอยู่ที่นั่นเขาก็ไม่ได้ออกไปไหนอีก ดีจัดการให้สิ้นซากอย่าให้มันกล้ามาทำอีก ยินรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาไม่ใช่แค่เรื่องราวิวันแล้วธุรกิจของพันแสงก็สุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกัน เขาทำธุรกิจกลางคืนแม้ว่าจะเปิดแค่บาร์ที่ไม่ใหญ่โตมากแต่ก็หรูหราจนคนเข้ามาใช้บริการเยอะเช่นเดียวกัน แม้จะมีคนพยายามมากวนน้ำให้ขุ่น แล้วก็ให้ร้ายเรื่องการขายบริการอยู่บ่อยครั้งแต่เขาก็จัดการได้เสมอ ครั้งนี้นับว่าเล่นถึงชีวิต เมื่อรถของยศรันจอดที่โรงจอดรถคุณศศินาก็รีบออกมารับลูกชายลูกสะใภ้ทันทีเพราะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้ว ขวัญเอ๋ยขวัญมานะลูก ศศินารูปหัวลูกสะใภ้พรุ่งนี้ว่าจะพาไปรดน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวสักหน่อย แสงพาเพื่อนไปนั่งในบ้านก่อนสิลูก ศศินารับไหว้เพื่อนลูกชายแล้วก็ให้พากันไปหาน้ำหาท่ากินก่อนส่วนตัวเธอเองนั้นลากตัวลูกสะใภ้เข้าไปในห้องเก็บสมบัติค้นหาพระองค์เล็กๆกับสร้อยทองที่ห้อยคู่กันแล้วก็สวมให้กับรวิวรรณ แม่ให้ไว้คุ้มครองนะลูกพระนี่เป็นพระเก่าตกทอดมาหลายรุ่นแล้วสมัยคุณตาคุณยายของแม่ ครอบครัวเตโชชานั้นต้นตระกูลเป็นคหบดีที่ค้าขายกับชาวจีนที่โรสำเภาเรือมาตั้งแต่สมัยรอสอง พระเครื่องเก่าแก่โบราณจึงเป็นมรดกตกทอด มาสู่รุ่นต่อรุ่น ทั้งของฝั่งศศินาเองก็เป็นตระกูลผู้ดีเก่าเมื่อได้แต่งเข้ามา ก็มีทรัพย์เดิมของฝั่งตระกูลตัวเองเพิ่มมาด้วยมากมาย ขอบคุณค่ะคุณแม่ ราวีวันพนมมือไหว้คุณแม่ของพันแสงด้วยความซึ้งใจ ทางทางที่เธอนั้นยังไม่ได้เป็นอะไรเลยเมื่อเห็นถึงความเป็นห่วงและเอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลานคนหนึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นโชคดีกว่าการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเสียอีก ให้พระคุ้มครองนะลูกนะ อาทิตย์หน้าวันเกิดของแม่ชวนคุณแม่หนูมาด้วยสิแม่จะคุยเรื่องสำคัญด้วยสักหน่อย แน่นอนว่าเธอไปหาฤกษ์ยามมาแล้วคิดว่าอีกห้าเดือนควรจะแต่งงานได้แล้วอีกอย่างตาแสงเองก็อายุขึ้นทุกวันเดี๋ยวจะไม่มีหลานทันใช้ ได้ค่ะเดี๋ยวจะบอกคุณแม่ให้นะคะ ราวีวันเองก็อยากให้คุณแม่ของเธอมาทำความรู้จักกับคุณแม่ของเขา ต่อไป คงโดนผู้ชายบ้านนี้จับแต่งงานแล้วครอบครัวทั้งสองครอบครัว จะได้สนิทสนมกันไว้ เมื่อออกมาจากห้องเธอก็พบเข้ากับกุมพันธ์ที่เดินหน้ามุ่ยมาพร้อมกับมองเธอตาเป็นประกาย คุณกุมพันธ์เธอเรียกหมายจะหยุดเขาแต่ทว่าชายหนุ่มเร่งเข้าไปในห้องทันที สีหน้าเพื่อนเขามองเธออย่างหวาดกลัว ราวกับว่าเธอเป็นผีก็ไม่ปาน ร่างของกุมพันธ์หอบอยู่หน้าห้องเพราะเป็นกลางวันเขาต้องขับรถมา รถติดไม่พอยังมาโดนรังสีแสงสีขาวจากพระเครื่องของรวิวรรณอีก ไอ้กุมเป็นอะไรวะ พันแสงเห็นสีหน้ามันก็อดจะถามไม่ได้ นอกจากพระศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยเห็นมันหวาดกลัวอะไร ไอ้แสงมึงให้เมียมึงห่างๆกูไว้เลยนะแม่มึงขุดพระโบราณมาให้เมียมึงใส่กูจะไม่สบายเอา เขาไม่ชอบมาบ้านพันแสงก็เพราะแบบนี้ ของดีเก่าเก็บอยู่ที่บ้านหลังนี้ส่วนใหญ่ พระที่บอกว่าของแท้ตามท้องตลาดนั้นล้วนเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ ถ้าถามว่าพระที่ไหนแท้ ห้องเก็บสมบัติไอ้แสนนี่แหละ แท้ทั้งหมด มูลค่าไม่ต้องพูดถึง ประมาณไม่ได้หรอก เออ เดี๋ยวจะบอกให้ พันแสงคิดไว้แล้ว ว่าคุณแม่ต้องงัดเครื่องรางของขลังของตัวเองออกมา เพราะว่าเวลาเขาเจอเรื่องไม่ดี หรืออุบัติเหตุ ก็มักจะได้เครื่องรางมาติดตัว แต่เพื่อนของเขา มันคนเหมือนไม่ใช่คน ใส่ของพวกนี้มันร้อน ก็เลยต้องถอดเก็บ นี่คงจะหาอะไรให้เมียเขาใส่อีกละสิท่า เออ จะบอกว่าเมียมึงอ่ะได้รับพรวิเศษอยู่แล้ว เครื่องรางไม่จำเป็นก็ได้ กุมพันธ์ไม่ได้บอกเรื่องนี้ เพราะเป็นเรื่องที่เขาไม่ควรบอก แต่แค่เกริ่นก็พอ เวลาเจอกันจะได้ไม่ร้อนรนมาก นั่นสิ ราวีก็บอกว่าตัวเองมันจะโชคดี กูว่าโชคร้ายเรื่องเดียว ก็ได้มึงเป็นสามีนี่แหละ ยศรันแดกดันว่าเพื่อน ใครจะไปคิดว่า คุณพันแสงจะมีคนปองร้ายเอาได้ ดีนะ ว่าเมียเป็นคนมีโชค ไม่งั้นได้นอนเฝ้ารากมะม่วง เวลากินข้าวต้องขอโรเป็นแน่ ปากดีนะไอ้มือยิน ไว้ที่มึงบ้างเถอะ เขายังไม่ได้บอกเรื่องคณิงกับระวี ไว้เขาจะไปใส่ไฟเรื่องของมัน ผ่านระวีส่งไปยังคุณคณิง ยศรันยิ้มกริ่ม ตอนนี้เขามียายคณิงจอมดื้ออยู่ในกำมือเขาแล้ว อีกอย่างยายนั่นยังไม่ให้เขาเปิดตัว เพราะคิดว่าเขาเห็นเธอเป็นแค่ของเล่น น่าติชะมัด เราจะเอายังไงต่อ อันธการชงเข้าเรื่อง หลังจากที่นอกเรื่องมานานแล้ว เขากับธนินนั่งฟังเงียบๆ เพื่อเก็บรายละเอียด ราตัวมันมาให้ได้ นายเก็บตัวสักพักก็แล้วกัน ที่เหลือพวกเราจัดการเอง อันธการกับธนินคิดว่าเรื่องนี้ไม่ขนามือเท่าไหร่ ราตัวคนที่คิดทำร้ายเพื่อน ระหว่างนี้ก็ให้มันเก็บตัว เตรียมเป็นเจ้าบ่าวไปเถอะ พวกเราไปก่อนก็แล้วกัน คืบหน้ายังไงจะบอก เร่งหน่อยนะเว้ย ฉันอยากแต่งงานเร็วๆนี้แหละ พันแสงเร่งเรา เขาต้องคุยกับแม่ เรื่องแต่งงานเร็วๆนี้แล้ว ไม่อยากให้ช้าไปกว่านี้ กลัวเมียจะเป็นอันตราย ไม่ต้องห่วง เชื่อมือพวกเราเถอะ หลังจากที่คุยจบแล้ว ก็ได้เวลาที่ทั้งหมดแยกย้ายออกไปจัดการ กุมพันธ์ออกจากห้องเป็นคนสุดท้าย เขาเดี่ยวซ้ายแลขวา แล้วก็วิ่งจุดออกมา แต่ คุณกุมพันธ์คะ ราวีวันเรียกเพื่อนของเขาแต่เมื่อหันมาเห็นเธอไกลๆเขากลับวิ่งเร็วสับใส่เกียร์หมา นำหน้าเพื่อนทั้งหมดไปขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปโดยไม่ทันได้ร่ำลาด้วยซ้ำอ้าวไปเสียแล้วรีบไปไหน เธอเดินมาสมทบกับคนรักที่หน้าบ้านยืนส่งทุกคนกลับไปหมดแล้วแล้วก็อดถามเรื่องคุณกุมพันธ์ไม่ได้ พี่แสงคะคุณกุมพันธ์ทำไมเขารีบนักล่ะคะ พันแสงดึงคนรักมากอดไว้แล้วก็จุบที่หัวเบาๆยิ้มให้กับเธอก่อนจะมองดูสร้อยเส้นเล็กน่ารักที่คอของคนรัก คุณแม่ให้มาหรอครับ หญิงสาวก้มหน้าเอามือจับจี้พระเล็กๆที่คอแล้วก็พยักหน้ารับ ใช่ค่ะเพิ่งให้เมื่อสักพักนี้เอง ไอ้กุมพันธ์มันกลัวพระ เขากระซิบข้างหูเธอ ไม่ใช่ผีซะหน่อยจะกลัวพระทำไมล่ะคะแล้วถ้าเป็นผีหลอกขนาดนี้ยิ่งไม่อยากจะเชื่อ ไม่รู้ว่าคนรักของเธอหลอกอะไรอีกแต่ว่าคุณกุมพันธ์จะกลัวพระได้ยังไงแปลกคนจริงเชียว เดี๋ยวนะชมมันหล่อได้ไงแล้วพี่ล่ะ ราวิวันกดยิ้มที่มุมปากแล้วก็เดินเข้าบ้านไม่ยอมตอบเขาปล่อยให้โวยวายไปสักพัก คุณบอกมาเลยนะใครหลอกเขากัน นี่ พันแสงฮึดฮัดรู้สึกยอมไม่ได้ที่เมียตัวเองไปชมผู้ชายคนอื่นหลอกกว่าตัวเองสงสัยคงต้องกั้นเขตปลอดกุมภัณฑ์สักหน่อยแล้ว มีเมียเขาต้องไม่มีกุมภัณฑ์ แม้ว่าเพื่อนหนุ่มจะไม่คิดอะไร แต่คนที่ขี้หึงขี้หวงไม่ยอมให้เมียมองคนอื่นว่าหล่อกว่าตัวเองหรอกนะเขาไม่ยอมแน่ๆราวิวันอมยิ้มกับคนที่ไม่มั่นใจตัวเองทางเลื่อนหาคลินิกเสริมความหล่อทางดูคอร์สความงามต่างๆนี่พี่แสงยังไม่นอนอีกหรอคะ วันนี้นอกจากไม่ทำการบ้านเธอแล้วยังเปิดโทรศัพท์จนเธอแสบตาไปหมด พี่จะไปฉีดวิตามินเข้าหน้าเราก็จะไปเช็คอายุหน้าด้วย เขาพูดจริงจังเพราะว่าอีกไม่นานก็จะแต่งงานกันแล้วเขาไม่ยอมหน้าเหี่ยวตอนเป็นเจ้าบ่าวหรอก ไม่ต้องรอมากกว่านี้แล้วค่ะขี้เกียจตามหึงแค่ขยันทำการบ้านทุกวันก็พอคืนนี้ยังไม่ทำการบ้านเลยนะ เธอทวงเพราะตัวเองก็รู้สึกอยากเหมือนกัน หยี สายตาวิบวับหันกลับมาพร้อมกับดึงผ้าห่มคลุมร่างกายทั้งสองคน แล้วผีผ้าห่มก็เริ่มขึ้น วันนี้ระวีชมเพื่อนพี่ยังไม่คิดบัญชี ฮะจำได้ด้วยหรอคะ ใครจะหล่อสู้พี่แสงล่ะ เสียงกระแทกลงกลางกลายบริเวณจุดอ่อนไหวที่สุดทำให้ร่างเล็กสะดุ้งเฮือกเข้ากอดรัดเขา พี่แสงบ้า พี่ขนยาคุมไปทิ้งหมดแล้วเตรียมคลอดลูกให้พี่เยอะๆเลยนะครับ แม้จะมีเรื่องให้คิดเยอะ แต่แผนที่จะจับเมียแต่งงานเขาก็ยังไม่ได้ลืมแน่นอนว่าเขาจัดการขนไปทิ้งแล้วเราก็จะปั้นระวีนักพันแสงน้อยให้เข้าไปอยู่ในท้องไวๆ อืมพี่แสงใจร้าย พี่ร้ายมากกว่านี้อีก วันนี้บทรักอันหนักหน่วงของพันแสงก็ผ่านไปเกือบครึ่งคืน แน่นอนว่าอย่าเรียกร้องเพราะเขาจัดหนักแน่นอน